แต่ไม่มีบล็อกเลยอ่ะ ตอนนี้มีปัญหาคือมีของเยอะมากแต่ไม่มีบล็อกนะ อันตรายนะ แล้วกินยาได้ไหม แล้วระเบิดต่อเลย เออ แล้วก็กินต่อ นี่ฟื้นเลือดด้วย เออ แล้วมันมีอันนี้ด้วยเหรอ ผล อ๋อ ผลพิเศษฟื้นได้เยอะขึ้น Inflame ตี เออ Hex ห้ามเล่น skill ใช่ไหม skill ป่ะ อ๋อ ทุกอย่างที่ไม่ใช่ Attack ได้ครับ แต่ก็เล่นอยู่ดีนะบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันมันคุ้มนะ อืมฮึ บล็อก ใส่ Combust ใช้ Combust ใช้ Rupture อ่า ระเบิด รัวๆ เพิ่ม strength รัวๆ ใช้ off Defense อ่ะรอดแล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็ตีธรรมดาก่อน <laughs> เอฟเฟกต์ขึ้นรัวๆ ดึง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 รัวๆ งงไหม ผมก็งงเหมือนกันแหละอ่า Exhaust ทุกอย่างที่ไม่ใช่ Attack แล้วจะได้บล็อก แต่ใบนี้มันไม่เกี่ยวอะเอาออกไปก่อน แต่ Exhaust ทุกอย่างได้บล็อก อ่า รวมถึงคำสาปด้วยนี่ผมรอเวลานี้อยู่เลยนะครับอ้าวลูกข่าง เออ ลืมลูกข่างไปเลย เรามีลูกข่างด้วยเหรอ เนาะ นี่ไงดู จ้า เออดีนะมัน intangible พอดีนะครับ รอดไป trans exhaust exhaust มา ทีนี้แหละ เราควรจะต้องนอนเพื่อฟื้นเลือดสู้บอสนะครับ เดี๋ยวไม่ไหวนะครับ อย่าลืมว่าเรายังไม่ได้กุญแจอีกอันหนึ่งนะ ต้องไปรับด้วยนะ Inflame ก่อนไหม จัวก่อน Inflame ระเบิดไปเลย Anger ไป เออ โอ้ย สับทีนึงนี่แรงมากนะครับ รู้สึกว่าแบบหน้าสั่น Exhaust จั่วสามสิ เอามาเม้นทุกใบ เออ แล้วก็ตีธรรมดาไปก่อน สิบสอง ยี่สิบสี่ รอก่อน รอจังหวะของเราครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้มัน debuff แล้วโอเคดีมาก แล้วที่อย่างเงี้ย เนาะ Exhaust ได้สี่บล็อกใช่ไหม ระเบิดเลยรัวๆนะ แล้วก็ Exhaust ไปเลยอ่ะเนี่ยได้สี่บล็อกมา Anger อ่ะครับผม สิบแปด ใช่ไหม จั่ว อัพทั้งมือ เดี๋ยวก่อน มันอัพไปเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องอัพทั้งมือแล้วมั้ง ตีไปก่อน สิบแปด เออ อัพทั้งมือไป แล้วก็ defend ไป แล้วก็ตีสักใบหนึ่งไหม คือมันนิดเดียวมันไม่ต้องกันหมดก็ได้เนาะ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ติด intangible อ๋อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง Exhaust ใบนี้จะได้ energy เพิ่มอีก นั่นแหละครับ แล้วก็อัปเกรดทุกใบ แล้วก็เปิดปากแผล แล้วก็ตี Anger แล้วก็ Immolate ไป เออ ก็ดีเนาะ รอบนี้โหด รอบนี้มันจะ buff ด้วยละมันไม่ตีผมด้วยละ Second Wind Exhaust ทุกใบที่ไม่ใช่ Attack เอาเอาดิเอาดิอ่า Exhaust ไปเลยเอา Burn เอา Parasite ออกไปแล้วตี Feed ยังไม่ต้องตี Debuff ใช่ไหมครับอืม <laughs> อืมทุกครั้งที่เสีย เอช พี จากการ์ดได้หนึ่ง Strength ผมมีหลายใบเหรอหรือไงจำไม่ได้นะครับ Immolate ไป Anger ไป ต่อไปจั่วการ์ด แล้วก็อัปเกรดทั้งมือเออเดี๋ยวต้องอัพไหมมันเหลือแค่ใบเดียวเอง Defense เดี๋ยวก่อนเก็บ mana ไว้ใช้ดีกว่าครับตี Anger ต่อ ใช่ไหม Perfected Strike ไปเลย Strike เราเหลือน้อยใช่ไหมอ๋อไม่ก็สี่ใบก็เยอะอยู่ แต่การ์ดใบอื่นที่ชื่อ Strike เราน้อยใช่ไหม ตีเข้าไป มันจะทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยนั่นไงนั่นไง ยี่สิบเจ็ดคูณสองคือห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ บล็อกก่อนเลย เหมือนมันจะบล็อกได้เยอะเนาะมันก็ไม่เอา Anger มา Anger มันตีฟรีเนี่ยนะเอานี่ออก Anger ตีฟรี Defense เหลือนี้อันนี้ดิ Anger ตีฟรีอะ Defense ไปก่อนก็กันได้ฮิตหนึ่งอะถ้าคิดง่ายๆ ยี่สิบ ไม่เท่าไหร่หรอกนะ Anger ทุกใบเลยว่ะ Armament อะ ตีตีตีมีแต่ Anger แล้วบนมือ Anger แต่ดีนะ Anger บนมือเยอะๆจะใช้ลูกข่างได้ดีนะครับ เพราะว่าการ์ดมันจะหมดมือไง Anger Anger เนี่ยอยากจะใช้ให้ดูว่าใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรบวกเลือดไปบวก damage ไป ตามนั้นครับเพิ่ม Fiendfire เฮ้ย Fiendfire ตอนนี้กับ Demon Form ตอนนี้อะไรดีกว่ากันวะ Fiendfire มันใช้กับ Anger ได้ดีมัน remove การ์ดได้ ใช้ Fiendfire ดีกว่าครับ Demon Form มันก็ดีแต่ว่ามันก็ไม่ทุกครั้ง Transform ทุกใบที่เป็น Strike กับ Defense เฮ้ยดีนะ Energy เฮ้ยตอนนี้แล้วล่ะ มาครับ เปลี่ยนเป็น Double Tap Attack สองรอบ Boomerang สามแบบสุ่มสามที Exhaust Card ที่ไม่ใช่ Attack หมดเลยโจมตีสิบหก สาม Vulnerable แต่ได้ Energy เพิ่มเฮ้ย อัปเกรดรัวดูอะอัปเกรดรัวดูมาแล้ว ใบอื่นช่างมันนะครับ ส่วนใบนั้นใบเดียว Act สาม The Beyond The Beyond แล้วเรายังไม่มีกุญแจ Ruby เลยหากองไฟเยอะๆด่วนๆเราต้องอัพรัวๆด้วยหนึ่ง สองเออไม่ใช่นั่นมันใช่เส้นเดียวกันไม่ใช่เส้นเดียวกันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใช่ไหมสองตรงนี้ สามตรงนี้อ่ามาทางนี้แหละนะครับเยอะแล้ว ทางนี้แล้วกัน อืมโหดูการ์ด เลือกไม่ถูกเลยจะใช้อะไรนะครับ เพราะว่าไม่คุ้น มัน มันทำมาใหม่ อ่ะนี่ exhaust ใบนี้ครับ จะได้สาม energy ครับ ถ้าถูก exhaust ทิ้งไป แปลว่ารอบนี้จะได้เยอะ นี่เลย โจมตี ยี่สิบเอ็ด all ทุกตัว เดี๋ยว apply vulnerable ใส่ศัตรูทุกตัวก่อน นี่เลย weak กับ vulnerable แล้วก็โจมตี ยี่สิบเอ็ด ทุกตัวก่อน ตายหมด สบายจัง มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็ดีนะ ไม่ค่อยได้ใช้เลย ผมไม่ค่อยได้เลือก เอามา มา มาลองดู weak กับ vulnerable มันก็ดีนะ weak ก็ตีเบา vulnerable ก็โดนตีแรงขึ้นอะไรเงี้ย Immolate แล้วเหรอ Combust เหรอ ฮ่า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  สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ แล้ว Combust จัดไป ครับผม อะไรอีกเนี่ย อืม Berserk ต้องไหม จั่ว Searing Blow มาแล้ว Attack ต่อไปสองใบจะเล่นสองครั้ง เฮ้ย อะไรเป็น Attack บ้าง อันนี้เหรอ เก้า สิบแปด สิบแปด เลยเหรอ เฮ้ย แต่ว่า Apply Weak ก่อนดีกว่าไหม The next attack this turn ใช่ไหม โอเค ถ้า this turn ยังไม่ต้องก็ได้ Inflame ไปก่อน Berserk ไหนๆมาให้ใช้ใช้ไปเลย ได้ energy เพิ่มอ่ะ จะได้มันๆ ดูดิ Blood for Blood Shockwave อืม Feel no pain ถ้ามีการ exhaust ใช่ไหมครับ อ่ะ มี exhaust ใช่ไหม ทำอะไรต่อวะ ไม่รู้ ตี สามสิบ อืม ผมเจ็บหนักเหมือนกันนะ คือด่านแรกของตัวนี้มันจะชอบเจ็บอะ จัวก่อน เผื่อได้มีด มีไหมมีด ฮีโมไม่เอา อันเนี้ย ใช่ไหม สิบสาม อ๋อ สิบ ใบละสิบสาม ยา regen Flex เอามา เพิ่ม strength ครับ เจอ Tesseract เอาให้หมดเลย ผมชอบจ่ายหมดอยู่แล้ว Panache Mind Blast โจมตีตามจำนวนกองจั่วว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ถ้าอัปเกรดเป็นเท่าไหร่ หนึ่ง เฮ้ย skip ก่อน Mind Blast อีกใบหนึ่ง เฮ้ย พี่ พี่จะมาโหดกว่าไอใบนั้นไม่ได้ Searing Blow เลือก skill ขึ้นมือ Colorless อืม ได้ Colorless ขึ้นมือทุก turn เหรอ มันก็น่าจะมาเล่นฮาๆมันๆได้นะ Panache น่าจะโหด Panache ก็น่าจะโหดสองใบไปเลย จะได้เบิ้ลๆ แล้วก็ Magnetism นะครับผมว่า จริงๆก็อยากได้ไอ Innate แล้วระเบิดหมดนะ แต่ก็ไม่รู้สิ ทีนี้เอาไงดี ตรงนี้จะมี Elite ทีนึง ตรงนี้หลังๆไปจะสบาย เอามาตรงนี้แล้วกัน มีพ่อค้าด้วย พ่อค้า Attack ขึ้นมือ เฮ้ย เลือก Attack ขึ้นมือมันก็ดีนะ เดี๋ยวนับตัวต่อ คูณกระจกคูณเหรอ คูณกระจก คูณอะไรต่อเดีย ตอนนี้การ์ดมันเยอะเราเอาออกก่อนดีไหมอะ เอา Flail นี่ออกไหม อย่างน้อยมันก็เป็นการ์ดที่เล่นไม่ได้ True Grit Exhaust Card เออเอามาเอาเอาการ์ดที่มัน Exhaust ได้มาด้วยมา แล้วก็อันนี้มาก็ได้มา ไหนๆมันก็มาแล้ว Hemo ไม่เอา ระเบิดนี่ไม่เอา Attack แบบสุ่ม เอาเอาไปด้วยไป เออเราเรามีเงินเหลือ เดี๋ยวเราสู้บอสไม่ได้ เดี๋ยวไม่รอด โอ้โห หนึ่งคูณสามไม่อยากจะใช้ท่าอะไรเลยตอนนี้ Apply Weak ไปก่อนแล้วกัน Infernal Blade เดี๋ยวค่อยใช้แล้วกัน ยังไม่อยากใช้อะไรเลยตอนนี้ เพราะว่าหนึ่งคูณสามมันรับได้ อ๋อ เพราะว่ามัน intangible ขอโทษ <gasps> พลาดโอกาสอันดีงามไปแล้วนะครับ Exhaust จั่วโอเค Regen เลยอย่างนี้ผมยัด Regen ก่อนเลย Searing Blow ใช่ไหม Severed Soul อืม Combust Rupture Combo กัน แล้วก็ Exhaust Severed Soul ไปก่อนไป ไม่ได้ใช้ เจ็ดคูณสาม ต้องลองตีดู เดี๋ยวนะแป๊บนึงลองจั่วดูก่อน อ่า สามที สิบหก สิบหกรอดไหม ถ้าเราบล็อกอีกห้ามันเป็นแปดเอง เออ ถ้าเรา weak เอามันยัง weak อยู่ด้วยซ้ำ อ๋อ มันไม่เข้าเลือด มันก็ไม่นับ โอเค โอเค สิบหกก็สิบหก non attack card ไม่เอาอะ Fiendfire ไปเลย มันจะโหดปะวะ อ่ะยี่สิบเอ็ดเอารอด รอดอยู่ รอดอยู่ เลือดเราเยอะ ไอ้บล็อกเราเยอะ ได้อยู่ ได้อยู่ สิบหก พาเนตอีกใบหนึ่ง flex magnetism แล้ว bash ลงไป อ่า เป็นสิบเอ็ดรอดอยู่ ไปจ้า สิบหกนะครับ Swift Strike โจมตีหก ฟรีฟรีใช่ไหม Double Tap การ์ดต่อไปจะโจมตีเป็นสองเท่าไอ้สองครั้ง อืม ก็คงต้องใช้อันนี้ Double Tap เล่นๆ เป็นห้าสิบเอ็ดเลยเหรอพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ งั้นต้องใช้ใบนี้ยอม เป็นสิบห้า เออเอาสองที เออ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 เอาเลย เอาเลย ใช่ มันเป็นการ์ดสองใบนี่หว่า ลืม โอเคครับ X ครั้ง อืม apply สอง weak ทุกตัว apply สอง weak ทุกตัวก็เอามาก่อนแล้วกัน ผมว่ามันมันก็มันก็ได้ศูนย์นะนะ โอ้โห สลับ intangible กับธรรมดา ได้ครับ ไม่ห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับ Inflame ครับ จัดไปครับ รอบนี้จะ Intangible จ้า สี่คูณสามนะครับ เดี๋ยวเราก็โดนเหมือนกัน เราก็ใช้เหมือนกันนะไม่ต้องห่วง ปึ๊บ โดนหนึ่งไป <laughs> ศัตรูโดนเราหนึ่งอ่ะ เราโดน เออ สิบสอง รอบนี้เราจะโจมตีมันได้นะครับ แต่ว่าใช้ Combust ก็โดนได้เหมือนกันนะ แล้วก็ Magnetism ไว้ก่อนแล้วกัน ผมยังไม่ต้องทำอะไรมาก จริงๆมียา regen น่าจะใช้ลืม ต่อไปเป็น Intangible ด้วยเหรอ แล้วมันมาตอนที่เราได้การ์ดดีๆด้วยซ้ำนะครับ เฮ้ย ชอบอย่างเงี้ย ศัตรู skill เฮ้ย เออ skill เอาอะไรขึ้นมาดี ไม่รู้อะ จั่วแล้วกัน Panache Severed Soul ไม่ได้ใช้ว่ะ ผมเอาออกดีไหม อัปเกรด อัปเกรด Severed Soul Exhaust All Block ผมจะบล็อก อ่ะ บล็อกนี่ เอา Severed Soul ออก ไม่ได้ใช้ อ่าอ่าอ่าโอเค รอบนี้มา เอ้ย Discovery ว่ะคุณ เอา อัปเกรดทุกใบก่อน แล้ว Discovery ครับผม เราใช้รัวๆครับ ตีมาดีกว่า เพราะว่าเน้นตีครับตอนนี้ ใช้ Berserk ก็ได้มั้งสอง Vulnerable น่าจะทันมันนะ เออ โจมตี นี่เลย นี่เลย อ้าว ใช่ จั่วรัวๆ แต่มันจะติดที่พวกเนี้ย status Intangible ห้าสิบ พี่ครับ ห้าสิบเลยครับ ห้าสิบ ผมจะเอาอะไรสู้วะ มันก็ได้เท่านี้แหละวะ สามสิบเนี่ยเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ตีเล่นๆไปครับ เพราะมันหนึ่งอ่ะ เออ โคตรโหด รอบนี้ต้องได้การ์ดดีๆนะเว้ย ดูมัน เอา attack ขึ้นมือได้ใบหนึ่ง Fiendfyre จบเลยป่ะ ผมว่า Fiendfyre จบได้นะ Armament ใส่ Fiendfyre แล้วจบอ่ะ เดี๋ยวนะยี่สิบห้าทุกตัวก่อนแล้วก็หนึ่งสองอ่ะไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่สี่ใบสี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ากับสี่สิบสี่หกสิบเก้าเอาชนะ ไปเลย สักทีนะครับ Lantern ครับ เริ่มต้น turn ด้วย Energy เพิ่มเติมอีกหนึ่งอัน Speed Potion เพิ่ม Dex ถ้าจั่วได้ Status ต้องจั่วเพิ่มอีกเออ เอานี้มา เราจั่วเจอบ่อยมาก คุณตกหลุมว่าคุณจะทิ้งอะไรดีอ่ะ Perfected Strike ทิ้งไปอ่ะ เพราะว่า ไม่น่าจะต้องใช้ อ่ะ คุณ recall เอากุญแจมาได้ละ เดี๋ยวมันจะไม่ทัน เดี๋ยวจะลืม กล่อง ได้ Molten Egg โอเค ได้ไข่ใบที่สามครบแล้วทุกอย่าง เราจะขุด relic ต่อนะครับ ตอนนี้มันฟื้นเลือดฟรีจากขนนกนะ ขุด relic ฟรี ได้แหละ ได้ Dexterity ฟรีหนึ่งนะครับ ไปขุดรัวๆกันเถอะเนาะ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ เอาเป็น Damage All ก่อน ยี่สิบแปด เลยเหรอตอนนี้ ไม่เบานะเนี่ย แต่ว่าเอา attack มาใบหนึ่งจะได้เพิ่ม damage ให้ เออ เออ เหรอ เหรอครับ <laughs> โหดจังวะ ยี่สิบแปด อันนี้ เรียบร้อยไปหนึ่ง ครับ เหลือสองตัวสู้ให้ได้นะเว้ย อ่ะ Punish Infernal Blade มาดูกัน Twin Strike อ่ะ มามาอ่ะ โอ้ยเก้าหนึ่งเองเหรอ อะไรวะหนึ่งเองอ่ะ อ่ะ ตายไปหนึ่ง ตายไป นี่จะฟื้นขึ้นมา เออ เออ Flex Intimidate อืม ใช้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมไม่ใช้ Exhaust ก่อนวะ ผมลืมอีกแล้ว เนอะ เนอะทำไมผมไม่ใช้ เนอะเนอะเนอะฟื้น เอายังไม่ฟื้นเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันตายใน turn มัน เอานี่เลยไหม feed ดีกว่า feed ดีกว่าคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวเราต้องใช้ยังไงวะ สิบสองก่อนมันก็จะไม่ได้ไม่ตาย ถ้าเรา exhaust ดูก่อน ตายไหม สิบ เป็นสิบห้า ไม่ตาย จั่วดูดิ double tap เล่นสองที เออ น่าจะได้นะสองทีอะ ไม่ได้เหรอ อ่ะ ยอมฟีนไฟก็ได้ จ้ะ ดูดิ True Grit ไม่ต้องละมั้ง Anger Plus มา มาขุด ได้อะไร Shuriken ทุกครั้งที่เล่นสาม attack ติดต่อกันใน turn เดียวได้หนึ่ง strength ครับ ดีครับ Anger รัวๆสิอย่างเงี้ย มาเลยอย่างนี้ยังไงครับ Rupture ถ้ามีการเสีย เอช พี อ่า ตอนนี้ก่อน แล้วก็ Gain สิบ block remove อันนี้ออกไปแล้วใช้นี้ สี่ turn ต้องจั่ว แป๊บนึงนะ จั่วนี้ก่อนนะครับ โห โห มันจะจั่วไม่ได้แล้วใช่ไหม Armament อัปเกรดอันนี้ เตรียมมันละคุณผู้ชมเอ๋ย Intimidate Weak ไปก่อนเลย จริงๆ Shockwave ด้วยก็ได้นะครับ มันจะได้ห้า turn แล้วก็ฟีนไฟให้หมดเลยเนี่ย หมดมือเนี่ย เออ แล้วมันมา intangible อะไรตอนที่มันไม่ทำอะไรเนาะ Exhaust non attack perfect strike เหลือหกเองอะ strike หก strike กากมากตอนนี้ จัวก่อน Magnetism ครับ Combust Anger ครับ ไป เพิ่ม strength รัวๆแล้วตอนนี้ สอง turn จะไหวไหมเนาะ สอง turn strength gain หกบล็อกฟรีๆ โจมตีสองที มัน อ่ะลบไปก่อน เพราะว่าโจมตีสองทีมัน exhaust ไปมันก็ยังใช้ไม่ได้ หนึ่ง turn ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง โจมตีแล้วได้จั่วใบหนึ่งเนี่ยนะ ต้องเปิดปากแผลก่อนใช่ไหม แต่โจมตีแล้วจั่วก่อนก็ได้จะได้มาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติม อ่ะ Panache อย่างเงี้ย อัปเกรดให้หมด อืม ยี่สิบหก หรือเปิดปากแผล อ้อเปิดอยู่แล้ว โดนไปดิ โดนไปเดโดนไปเดนิดเดียวเองอะเลือดไม่ลดเลยอะดีจัง ทุกครั้งที่ทำ debuff ใส่ศัตรูศัตรูเสียอีกสามโอ้ก็ดีนะ Panache อีกทีนึง เพิ่ม strength ถ้าการ exhaust ได้บล็อก โจมตีสิบสอง สามครั้งสามสิบหกเอออันนี้ดิ นั่นแหละ สามสิบ apply สองวีคงไม่ต้องนะ จัว Immolate มาแล้ว exhaust card ที่ไม่ใช่ attack เดี๋ยวนะ เราต้องบล็อกครับ เราเน้นบล็อก อ่ะ นี่นี่มันมีให้ใช้เดี๋ยว เอ่อสิบ armament armament ก่อนแล้วกัน อ่า รอด สวน ดีมากครับ ตอนนี้ บานเลยตอนนี้นะ ดีมากครับ อ่ะ ทีนี้ intangible ด้วยสบายเลย สบายเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่า สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ตีนี้มันจะได้จั่วทีนึงด้วย งั้นเราต้องจั่วก่อนสิครับรออะไร ใช่ไหม แล้วก็ใช้อันนี้ ผมว่าอัปเกรด เป็น สิบเจ็ด ก็ดีนะ แล้วก็ใช้เลย โอ้ เออ กระเป๋าเตรียมตัวจั่วการ์ดเพิ่มสองใบนะครับ Dexterity ห้า เอ๊ะ Dex สองสิเออ มี feed อีกแล้ว ไว้ฟื้นเลือดอีกแล้ว เอาเปล่า มันก็ดีนะ แต่ว่าอันนี้ดีกว่านี่ ฟื้นสี่ทุก turn นะเนาะ